เอาละค่ะ เราเตรียมออกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ คันหน้าไปแล้ว โอเคค่ะ ไปแล้ว ทิ้งระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ อ่า เราสามารถเร่งหรือว่าชะลอก็ได้นะคะ อันนี้ก็ วู้ ค่ะ อ่า เราต้องทิ้งระยะนิดนึงนะคะ กับข้างหน้านะคะ ก็อยากให้มาลองเล่นกันนะคะ คนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เฟี้ยวฟ้าวมากนะคะ อันนี้เขาจะไม่ให้เบรกเลยนะคะ เขาจะแค่ให้แบบชะลอชะลอทิ้งระยะเฉยๆ แล้วก็เราก็ใช้คันเร่งไปนะคะ อันนี้เป็นวิวรอบๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะไปนะคะ นี่เขาห้ามหยุดนะคะ แต่ว่ามันเมื่อกี้มันหยุดไปแล้วนะคะ ว้าว ห้ามหยุดนะคะ ห้ามหยุด จริงๆง่ายมากเลยค่ะ มันมีแค่ดันไปข้างหน้าเป็นคันเร่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ อุ๊ย เผลออันนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็นเบรก เอ่อ ไม่ใช่หมายถึงว่าปล่อยเป็นเบรกนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือรอบๆนะคะ ก็จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ ว้าว ที่จริง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะคะ จะกด จะกดคันเร่งเพลินก็หวาดเสียวเหลือเกิน นี่นะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งช่วงนิดนึงนะคะ กับคันหน้า อันนี้ก็จะเป็นแนวข้างบนที่เราลงมาทั้งหมดนะคะ นี่ก็ทิ้งช่วงกับข้างหน้านิดนึงนะคะ อันนี้ก็สิ้นสุดแทร็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะดึงรถขึ้นไปข้างบนตามทางนั้นจนถึงจุดที่เราลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ดึงเอานะคะ เนี่ยกดลงก็คือเดินไปข้างหน้า ปล่อยก็คือเบรก ควบคุมง่ายมากๆเลยนะคะ ก็มาเล่นกันนะสนุกมากเลย
ขายตีหนูนะ เจ็บขามากว่าวันนี้โดนทับอ่ะ
ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องบังคับแล้วค่ะ ก็ปล่อยไปตามทาง ค่ะ ชวบ เนี่ย ก็จะดึงขึ้นไป ตรงนี้ก็จะบอกให้ปล่อยมือแล้วนะคะ สนุกค่ะ มี มันมีโค้ง เข้าโค้งหลายโค้งที่แบบมันดีเหมือนกัน แล้วก็จริงๆต่อคิวก็ถึงคนจะดูเยอะ แต่ว่ารถเขาก็มีเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงปล่อยก็ค่อนข้างถี่เหมือนกัน ใช้เวลาไม่นานมาก เป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งที่น่าสนใจที่ถ้ามาเชียงใหม่ก็ มาลองเล่นกันดูค่ะ อันนี้ก็กำลังชักรอกขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ไม่ได้จับคันเร่งหรืออะไรใดๆนะคะ มันเป็นออโต้ดึงขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะคะ เราก็ดูวิวสวยๆรอบๆไปนะคะ นะคะ ข้างบนก็จะเป็น เอ่อ กิจกรรม zipline ต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็นแพ็กเกจหรือว่าจะซื้อเล่นแยกเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เราก็มากันแค่ Jungle Coaster อย่างเดียว ซึ่งก็คืออันที่เราเล่นกันอยู่นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งคน หนึ่งรอบนะคะ โดยที่ เอ่อ รถหนึ่งคันเนี่ยจริงๆสามารถนั่งได้สูงสุด สอง คนน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ แล้วก็คนที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยก็จะต้องนั่งหน้านะคะ นะคะ อันนี้ก็ อ่า อันนี้เป็นตัว ก็จะหวาดเสียวกันเล็กน้อย ถ้าเราไม่แตะเบรกเลยมันก็จะค่อนข้างระทึกใจอยู่เหมือนกัน ค่ะ อันนี้เราก็เกือบจะถึง อ่า ตรงต้นทางที่เราลงมาแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ จะเห็นว่าตรงต้นไม้นะคะ ก็จะมีสถานีซิปไลน์ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เขาเล่นกันอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ ว่าคืออะไร แต่ก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นสถานี แล้วก็ตรงนั้นข้างบนตรงนั้นก็จะเป็น ตรงนู้นจะเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟ นะ ตรงนี้ข้างบน ค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราลงจากนี้เราก็จะไปกินข้าวกัน อ่า นี่กำลังสไลด์ลงมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี่จักรยานนะคะ ขี่จักรยานไปตามเชือกนะคะ กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ มาแล้วก็ค่อนข้างคุ้ม แต่ก็อาจจะต้องเตรียมตังค์มานิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมประมาณนี้ ก็มาลุยกันเลย เอาล่ะ เราถึงจุดปลายทางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลงแล้ว แล้วก็ มีจุดที่เขาแอบถ่ายภาพมาก็สามารถเช็คที่ตู้ตรงนั้นได้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เสร็จสิ้นกันไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ร้านอาหารนะคะ ซึ่งจริงๆ ตอนที่เราเข้ามาจากที่จอดรถตอนแรกมันจะเป็นร้านกาแฟก่อน แล้วก็เดินตัดร้านอาหารมาได้นะคะ มาหามุมนั่งกินกาแฟ เนี่ยมีตรงนี้ แล้วก็นั่งกินข้าวได้ด้วยนะคะ ระหว่างรอกิจกรรมใครไม่เล่นก็รอได้ ตรงนั้นก็เป็นจุดถ่ายรูปข้ามไปถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาไปดูร้านกาแฟข้างหน้า นะคะ อุ๊ย ตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็รายละเอียดเครื่องเล่นต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ